เห็นนู่นไหมเห็นนู่นไหม ปฏิโลสักรอบไหม
อ่ะจัดไปไอ้สัตว์
แพ้เด็กแล้วเนี่ย
มันจำไม่ได้ว่ากดปุ่มไหนบ้างไง
แพ้เด็ก
ก็จำไม่ได้ไงว่ากดตัวไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Toy Club นะคะ นี่ เนี่ยมีของเล่นสมัยเด็กๆด้วยอ่ะนึกถึงตอนเด็กเลยอ่ะ
เด็กบ้านรวยเลย
เนี่ยมือเคยเล่นไหมเนี่ยเกมเนี้ย
ไม่เคยไม่เคยมาเล่นยังไง
เขาเคยเล่น
ตอนเด็กกูเล่นกูเป็นเด็กไฮโซเล่นแต่พีสองพีสามไอ้เหี้ย
<laughs> เหรอ
มันคืออะไรมันเล่นยังไง
แต่พอดีว่าเขาเป็นเด็กแบบไฮโซ <laughs> มันมันเล่นแบบเนี้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนตกตก
อ๋อ อ๋อนี่คืออันนี้หมวกอันนี้หมวกเหลืองหมวกแดงอันนี้หมวกฟ้า
ใช่ใช่
ก็คือต้องต่อให้ได้สีตัวเองใช่ไหม
ใช่อ้าว
เฮ้ย
ไม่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 นะ
เดี๋ยวเด็กเพทูไปหนึ่งหนึ่งกูป้า
<laughs> เอาเอา
เฮ้ยเหี้ย นี่นี่นี่ได้ละ
โอ้ยขี้โกงอ่ะยี่เราก็ได้แล้ว
เฮ้ยได้สีเหลือง
หักคะแนนสิบคะแนน
มันต้องต่อได้สีตัวเองไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ย
พอ พอ
เอา
หมดไปยี่สิบคะแนนจบ
โห
ได้ข่าวว่าอยู่อยู่ในยุค เพ ทู ใช่ไหมเห็นนู่นไหมเห็นนู่นไหม ปฏิโลสักรอบไหม
อ่ะจัดไปไอ้สัตว์
โอ้ยเล่นเกมอะไรอ่ะสนุกไหมฮะ
โอเค
โอเคเหรอ
เนี่ยมี combo สุดยอด
ขอขอขอนี้ก่อน
โอ้
กดสมบูสามสาม combo
โอเค โอเคโอเค
โอ
ความตาย
้
มันโอเคเดี๋ยวนึกว่านึง
กดปุ๊บแพ้นะปั๊บดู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 เนี่ยแพ้เด็กเนี่ย
ขอนึง
แพ้เด็กแล้วเนี่ย
มันจำไม่ได้ว่ากดปุ่มไหนบ้างไงตีบ้าง
แสดงว่ามันมีควายพี่โม
เคยเล่นโว้ยแต่จำไม่ได้
โอ้
เนี่ยเนี่ย
เฉย
จน combo จนหน้าทุกคน คนต้องแพ้กูมี combo แพ้เด็ก
ก็จำไม่ได้ไงว่ากดตัวไหน
นี่นะผู้ที่มีสุดยอด combo
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
สู้เขาได้ไหมครับ
หมีควายเขาอยากเล่นต่อเร็วหมีควายเขาอยากเล่นต่อเร็ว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 
ไอ้
เร็ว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 เอาให้จบเอาให้จบจะได้เล่นต่อ
เปีย
เฮ้ยตอนนี้มันชนะว่ะ
ตบเด็ก
อ๋อมันยังชนะได้อยู่เนาะ
โคตรคน โคตรคน combo ตบเด็ก
เออมันยังชนะได้อยู่เนาะ อ่ะ
มึกลองดิอ่ะ
ตามหมึกเขาก็อยากเล่นน่ะรอเล่นอยู่เนี่ย
เฮ้ยแปลงร่างกดตัวไหนวะ
กดไอโอค้าง
โอ้ค้างแปลงร่างใช่ไหม
อืม นะคอมโบตบเด็กอ้าวโดน อ้าวโดนเด็กตบกลับแล้ว ตาย
อันนี้กดยังไงก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่นแหละ
เอ้ยเรียกขอ play again play again เอ้ย can you tell me uh what is heavy attack or light attack อ่า punch punch
อ๋อ ต่อ
อ่ะ this is โอเคทุ่ม it is kick เอ๊ะ kick โอเคโอเค
ต่อยทุ่มอันนี้คิดเตะ
โอ้
อันนี้ต่อยเตะเตะทุ่มทุ่มต่อย
ต่อยต่อย ต่อยทุ่มเตะ
เตะ
เตะเตะอันนี้เห
อ่า
รอ
is block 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 ไว้
อาหนึ่งอาหนึ่ง
อาร์ วัน block I don't know
อ๋อ
เรียบร้อยโดนเด็กตบ
โอ้ทะลุไอ้สัตว์เอ้ยตก
มามือขอใหม่ดิมา
มาตาเขาบ้าง
เฮ้ยตา Sofia ดิ
เออ เขาเล่นบ้างนี่ครั้งแรกของเขาเลยนะ
จะรอดไหม
ครั้งแรกเลย
จะรอดไหมวะเนี่ย
<laughs> นี่
อลิชอลิช
เออแอริส
เป็นตัวที่ต่อยหนักมากพอๆ
งั้นแสดงว่าเราต้องต้องเน้นต่อยใช่ปะ
เตะเตะเน้นเตะตัวนี้เตะหนัก
อ๋อเน้นเตะ
กดมั่วอย่างเงี้ยชนะเด็ก
<laughs> ว้าวครั้งแรกในชีวิตเลยโอ้โห
โอ้ยชนะ
ชนะอยู่เว้ย
โอ้โหนี่ เล่นเกมครั้งแรกนะเนี่ยชนะได้ เอาละค่ะ หมีควายจะเล่นเกมชนะหรือเปล่าเนาะ
กลับมาได้ เดี๋ยวสูตรสูตรเด็กสูตรเด็กประถมร้านเกมเอาเสื้อเอาคุมเสื้อ
Winner
เสื้ออะไรไม่รู้แต่ชนะ
นี่ตั้งกัน
ใครเริ่มก่อน
เขา ไม่ได้เล่นอูโน่นานแล้วอะ
ใครเริ่มก่อน
เริ่มก่อนก็ได้
เชิญ
สี่นะคะ
สิ มันสอง
ไป
มันสองเลยเหรอ
ฮะ
กดพวกเรา stack
มันกดกดคืออะไร
stack ไปเถอะอะ
จะแตกเหรอ
เอาไปโจคนสองไป เอาไม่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 
เอากู
อะไรอ่ะไม่ได้ไม่
อะไรไม่ทันแล้วจบจับไป
ไม่
ได้
เลย
กูงงกติกาไอ้เหี้ย
สามสี่ห้าหก
อ่า
แล้วกูล่ะ
ตากูตากูตากูดิตากูดิ
โอ้ย
ไม่ตากูสิ
Sofia ลงก็ตากูสิ
ไม่คนโดนพักไงปกติ
เออใช่โดนพับไง
อืม รู้สึกสงสัยมานานละมึงเป็นอะไรกับโคมไฟนี้นักหนาเนี่ย
ชอบเท่ดูดิ ว้าวดูดิ
มึงดูไอ้คนหลังนู้นด้วย
ดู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 มือดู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 มือ
หน้ามันเซ็งอยู่นะ
นี่เห็นไหม
นี่
นี่
จะบอกว่าเคยเคยเล่น TikTok ไหมที่เขาแบบว่าส่องไฟให้ อารมณ์คล้ายๆเหมือนฟิลเตอร์อะเปลี่ยนสีอะ ปั๊บปั๊บอ้าวแล้วมันเปลี่ยนสีไงวะอ๋อให้หน้าสว่าง ส้มขาว ชมพู
เอากลับไปเล่นบ้านไป
<laughs> ภาพบรรยากาศของร้าน จะบอกว่า ร้านคาเฟ่นี้ก็จะมี ที่ไว้สำหรับแบบ ดีเจดีเจด้วยนะคะ เฮ้ย หลอดไฟ
มีคนมาถ่ายฟรีในร้านนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
หลอดไฟสวยมาก หมุนติ้วติ้วติ้วเลย โบราณมาก โอเค ร้านคาเฟ่ก็จะมีของเล่นแบบสะสม สะสมแบบตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้วมั้ง ใครที่เป็นคนรักและสะสมของเล่นยุค เก้าสิบ ก็มาที่นี่ได้ เอาละค่ะ เอาละค่ะ ใครจะชนะ ดูท่าทางหมีควายจะชนะนะคะ หมึก ช้า แกช้าไปแล้วอ่ะ ศูนย์แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย หรือว่าไอ้หมึกจะชนะแล้ว โห ทำไมมันนานขนาดนี้ ก็คือต้องเรียงแบบสีสีเดียวกันหมด ว่างั้น
ชนะ
โอ้ สุดยอดแห่งเกมจริง ได้ไหมเนี่ย แก้เกมได้ไหม อ๋อ เหลืออีกสองสีเกือบจะชนะแล้วเชียวเอ่ย
นี่ไงวะ
ไงวะเนี่ย
และในตอนนี้ เราก็จะดูว่าสองคนนี้เขาเล่นเกมไปถึงไหนกัน แต่ที่แน่ๆคือเล่นชิลมากเลย
เฮ้ย
ค่ะ ส่วนเราอ่ะ ไม่มีอะไรทำก็นั่งถ่ายแบบชิลๆไป บิน ใครจะชนะนะคะ
Yeah.
เสร็จละ
โอ้ยไอ้ไอ้หมีควายชนะแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ตาเขาเล่นกับกับทางหมีควายบ้าง
เริ่มมานะสามสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
let's go โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เสร็จไวยังวะ
ทำไมอ่ะ หุยอีกแล้วอ่ะ <laughs> หุยแต่ว่าแต่ว่ามันเล่นเกมตาไหนมันก็ชนะตลอดนะ ตั้งแต่เกมเมื่อกี้แล้วอ่ะ
เมื่อกี้โดนเด็กตบดิ
<laughs> แก่ไปเลยอ่ะ
ไอเด็กไอเด็กเคสอง ได้ข่าวมึงยังแพ้กูนะ
แพ้มึงเหรอ
เฮ้ย
ตะกี้ตะกี้อะไรตะกี้หลองอะไรไทเกอร์อะไรไปรัวๆ
จ้า
จะบอกว่ามีคนโม้ไปแล้วหนึ่ง อี เอ
มันเข้าใจเขาว่า อี เอ ด้วยเฮ้ย
<laughs> จบแล้วนะคะโอ
ไอ้มึก ไอ้มึกจบแล้ว
โอเคค่ะ ร้าน The Toy Club ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีพี
ความพ่ายแพ้ของมึก
หน้านะคะ
อี พี หน้าจะไปไหน
เอ้า เอ้ย ปิดกล้องผิด ขอโทษค่ะ
หมึก ร้านจะปิดแล้วเร็ว
เดี๋ยว
โอ้ย มันยังจะแก้เกมยังไม่เสร็จอีก